สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราสามารถนำมาเป็นวิทยาทานได้นะครับสำหรับคนที่ปวดคอบ่าไหล่ ซึ่งสามส่วนที่เห็นชัดๆก็คือว่าพวกกล้ามเนื้อและกระดูกที่มันสัมพันธ์กัน หากคุณเข้าใจเกี่ยวกับกล้ามเนื้อสัมพันธ์ คุณก็จะชนะในการนวดนะครับ เช่นอ่าสมมติว่า เห็นไหมครับเขาเจ็บฐานบ่ามาก ข้างนี้ อ่าข้างนี้ไม่เจ็บเห็นไหมครับข้างนี้เนี่ยพอพอดูข้างนี้ปุ๊บ จะเจ็บจะจะเจ็บมาก ทีนี้พอเรารู้ว่าบ่าเจ็บมากเนี่ยมันจะโยงกับกล้ามเนื้อของท่อนแขนที่ยกไม่ขึ้น เห็นไหมครับ เจ็บมาก พอด้านนี้ อ่า เอาออกเลย วิธีการเอาออกคือ ทำให้ส่วนเนี้ยมันผ่อนคลายลงก่อนปล่อยตัวอึ๊บ ผ่อนคลายอ่ะ วันถูก อีกด้านหนึ่งอ่ะด้านนี้ด้านสำคัญนะครับผ่อนคลายวันถูก เข้าแล้ว เฮ้ย ทีนี้เอาส่วนนี้เข้าและจะหายไปค่อยดูนะครับ ปล่อยตัววันทู เข้าแล้ว อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งวัน เข้าแล้ว อ่า หลุดหมดลมติดหมดนะครับอ่ะผ่อนคลายอีกนิดนึง one two ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่ที่ครูทำไปเมื่อกี้มันส่งผลยังไงอ่ะดู ใช่ไหม ใช่ไหม มันคือเรื่องจริงครับบางครั้งเราไปนวดสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ก็ไม่หายเพราะว่าทำไม่ตรงจุดนะครับวิธีการเนี่ยแค่นี้เองหลุดแล้วอ่ะดู เห็นไหมครับ ทำยังไงให้ลดปวดคอบ่าไหล่คือต้องทำสองส่วนหนึ่ง จัดเอ่อก็จะปรับสมดุลใหม่ และสองก็คลายกล้ามเนื้อตามปกติแต่ถ้าเราไม่ปรับสมดุลเราอัดกล้ามเนื้ออย่างเดียว ไม่รอดอ่าเห็นไหมครับ ลอง ฝึกดูนะครับผมครับ